สวัสดีค่ะ จูเนียร์ธนัช ไชยมงคลจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายค่ะ ในวันนี้ก็มาแข่งขันโครงงานในสาขากายภาพ ในเรื่องของการสังเคราะห์โมเลกุลเซนเซอร์ที่มาจากฐานสีย้อมจากธรรมชาตินั่นก็คือเคอร์คูมินค่ะสำหรับใช้ในการตรวจวัดโรคมะเร็งปอดค่ะ ในงานนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของจูเนียร์ก็คือภาคเหนือที่ผู้คนส่วนมากเนี่ยเป็นโรคมะเร็งปอดเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งปัญหาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับท้องถิ่น แต่ว่ามันคือปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับของโลกเลยค่ะ การที่เขาเนี่ยเสียชีวิตก็มาจากการที่เขารู้ตัวเองช้าดังนั้นแล้วในงานนี้จึงอยากจะเข้าไปช่วยในการที่จะทำให้การวินิจฉัยอะค่ะมันง่ายมากขึ้น ไม่ค่อยซับซ้อนมีราคาถูกแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ซึ่งเราก็จะเอาตัวของโครงสร้างเคอร์คูมินเนี่ยที่เป็นตัวองค์ประกอบสำคัญที่พบในขมิ้นชันเอามาใช้ในการสังเคราะห์โมเลกุลเซนเซอร์สำหรับให้มันมีความจำเพาะสูงเพื่อที่จะทำปฏิกิริยา แล้วก็เกิดการคายแสงขึ้นมาค่ะ เกิดจากการที่เรากระตุ้นโครงสร้างของเคอร์คูมินอะให้อิเล็กตรอนอะขึ้นไปข้างบนก่อน สารตั้งต้นของเราอ่ะมันก็มาจากสารที่มาจากธรรมชาติใช่ไหมคะดังนั้นแล้วนะคะ การที่เราเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวของสารตั้งต้นในการทำโมเลกุลเซนเซอร์เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่ากับพืชเศรษฐกิจไทย อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนวงการอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยให้สามารถไปข้างหน้าไปต่อได้ค่ะ
Prime Minister's Science Project Award 2025 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพครับ ขอบพระคุณครับยินดีด้วยฮะ
แรงบันดาลใจที่ได้จากงานก็รู้สึกว่าทำให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าการที่เราทำแลบหรือว่าทำงานวิจัยเนี่ยมันจะต้องมีความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งจูเนียร์รู้สึกว่าจูเนียร์ได้เรียนรู้จากกระบวนการทำงาน จากการที่มีทีมที่ดีค่ะ เพราะว่าจูเนียร์เนี่ยได้ทำแลบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งก็จะมีทีมคณะอาจารย์แล้วก็พี่ๆในแลบที่ทุกคนค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ทำให้จูเนียร์มาถึงจุดนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้มันผ่าน background ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้รางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณหน่วยงานอพวชนะคะ แล้วก็สมาคมวิทยาศาสตร์ แล้วก็สวทช ค่ะ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์แล้วก็โรงเรียนจุฬาภรณ์เชียงรายค่ะ ที่ให้ความสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ความรู้แล้วก็ support ทุกอย่างค่ะ รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูได้รางวัลอันนี้ที่รู้สึกว่าทรงเกียรติมากๆ ที่ตั้งใจทำมาตลอดทั้งปีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ในปีหน้าก็อย่าลืมมาสมัคร Prime Minister Award กันเยอะๆนะคะ